ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว
พี่น้องที่รัก เราอยู่ ใน อาทิตย์สัปดาห์ที่ 33 ในเทศกาลธรรมดา เทศกาลธรรมดา จะมีอยู่ 34 อาทิตย์ ฉะนั้นอาทิตย์นี้ จึงเป็นอาทิตย์รองสุดท้าย พระวาจาพระเป็นเจ้า จึงชี้ และเชิญชวน ให้เราได้ตระหนักว่า เวลา นั้นมีน้อยแล้ว ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำนั้น ก็คือใช้พระคุณพระพรที่พระเป็นเจ้าพระองค์ประทานให้ เพื่อรับใช้พระองค์และเพื่อนมนุษย์ อย่าเสียเวลากับสิ่งอื่น และอย่าชะล่าใจคิดว่า ยังมีเวลาอีกนาน บทอ่านที่หนึ่งในวันนี้เป็นบทอ่านที่สวยงามมากพี่น้อง เป็นบทอ่านจากหนังสือสุภาษิต พี่น้องที่เป็นสตรี พี่น้องที่เป็นภรรยา ให้พี่น้องกลับไปอ่านหนังสือสุภาษิตนี้อีกครั้งหนึ่ง เนื้อหาของหนังสือสุภาษิตนี้ บอกว่าอะไร บอกว่า เสน่ห์เป็นสิ่งหลอกลวง ความงามก็ไม่ยั่งยืน ต้องการจะบอกว่าอะไร ต้องการจะบอกว่าสิ่งภายนอก รูปลักษณ์ภายนอก ไม่สำคัญ เท่ากับสิ่งที่เป็นแก่นสาร สิ่งที่เป็นแก่นสารของสตรีนั้นคืออะไรพี่น้อง สิ่งที่เป็นแก่นสารของสตรี สิ่งที่เป็นแก่นสารของภรรยานั้น คือการรู้จักทำหน้าที่ของตน เป็นต้น งานบ้าน งานมือ และที่สำคัญก็คือว่าการเป็นคนที่มีคุณธรรม รับใช้พระเจ้าและก็เพื่อนมนุษย์ เราจะสังเกตเห็นว่า ในหนังสือสุภาษิตนี้ต้องการจะบอก บรรดาสตรี แล้วก็ที่จริงก็บอกบรรดา บุรุษด้วย ว่าเวลาที่คุณจะเลือก คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิต อย่าเลือกเพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอก สวยแต่รูปจูบไม่หอม หน้าเรียบอย่างเดียวแต่บ้านรก สตรีแบบนี้ ก็ต้องพิจารณาตัวเอง และสตรีแบบนี้ก็ไม่ควรที่บุรุษจะไปหลงไหล เพราะว่าหนังสือสุภาษิตบอกว่าเสน่ห์เป็นสิ่งหลอกลวง ความงามก็ไม่จีรังยั่งยืน แต่สตรีที่ยำเกรงพระเจ้าสมควรได้รับคำสรรเสริญ งานของเธอ จงสรรเสริญเธอที่ประตูเมือง เห็นไหมครับ เพราะนั้นเสน่ห์ของคน ไม่ได้อยู่ที่หน้าตาสวย ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่อยู่ที่ ความขยันหมั่นเพียร การรู้จักทำหน้าที่มีความรับผิดชอบ และมีความยำเกรงในพระเจ้า นี่คือบทอ่านที่หนึ่ง บทอ่านที่สองนั้นเป็นบทอ่านจากหนังสือ จดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเทสโลนิกา ฉบับที่หนึ่งนักบุญเปาโลเตือนชาวเทสโลนิกาว่า ท่าน ซึ่งได้รับศีลล้างบาปแล้วเนี่ย ท่านเป็นบุตรแห่งความสว่าง เพราะอะไร เพราะว่าคนที่ได้รับศีลล้างบาปแล้วคือคนที่มารับนับถือองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์บอกว่า เราเป็น หนทางเป็นความจริงและเป็นชีวิต และพระองค์ยังย้ำว่าเราเป็นแสงสว่างส่องโลก เพราะฉะนั้นเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นแสงสว่างส่องโลก แสดงว่าพระองค์เป็นผู้ที่ไม่ได้อยู่ในความมืด แต่อยู่ในความสว่างเพราะนั้นเราซึ่งเมื่อได้รับศีลล้างบาปแล้วหมายถึงชาวเทสโลนิกาและพวกเราทุกคนด้วย เราเป็นศิษย์ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าคือติดตามองค์แห่งความสว่าง เราจึงต้องไม่อยู่ในความมืด ความมืดคืออะไรความมืดเกิดจากอะไรพี่น้อง ความมืดไม่ได้เกิดจากการไม่มีไฟ แต่ความมืดในที่นี้หมายถึงความมืดทางด้านจิตใจ คือคนที่เป็นทาส ของกิเลส ความโลภความโกรธความหลง ราคะ โทสะ โมหะ นักบุญเปาโลเน้นย้ำว่าพวกเจ้าเทสโลนิกานะ พวกเจ้าได้ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้วรู้ว่าองค์แห่งความสว่างอยู่ที่ไหนและเจ้าจะต้องเดินตามแล้วนะ เจ้าจะต้องไม่ไปเดินอยู่ในความมืด และจะอย่าดำเนินชีวิตโดยประมาท แต่ว่าให้ตระหนักว่า วันหนึ่งพระเป็นเจ้าจะเรียกเรา การเรียกของพระเจ้าหมายถึงอะไรพี่น้อง การเรียกของพระเจ้าในหนังสือจดหมายนักบุญเปาโลถึงชาวเทสโลนิกาฉบับที่หนึ่งในวันนี้หมายถึง วันสิ้นพิภพ และอีกนัยยะหนึ่งก็คือหมายถึง วันที่เราตาย มีใครรู้วันตายของตัวเองไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นนักบุญเปาโลจึงบอกว่าความตายมาหาเราเหมือนขโมย มันมีขโมยหน้าไหนไหมเวลาที่มันจะมาขโมยมางัดบ้าน มันส่งไลน์มาก่อน ส่ง Facebook มาก่อน คืนนี้เจอกันนะ ตี 2ช่วยเตรียมทองคำเอาไว้ด้วยเดี๋ยวจะไปงัดเซฟ มันบอกอย่างนี้ไหม ไม่มีใช่ไหมพี่น้อง ขโมยก็มาเวลาที่เราไม่ได้นึกไม่ได้ฝันเพราะนั้นความตาย ก็จะมาในเวลาที่เราไม่ได้นึกไม่ได้ฝันเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่างก็คืออย่าเป็นทาสของความมืดคือกิเลสความโลภความโกรธความหลง ราคะโทสะโมหะ ส่วนบทอ่านที่3ซึ่งพวกเราได้อ่านพร้อมกัน ก็คือพระวรสารโดยนักบุญแมทธิว ได้พูดถึงอะไรพี่น้อง ได้พูดถึงว่า เจ้านาย จะเดินทางออกไป ทางไกล แล้วก็เรียกคนใช้3คน มารับทรัพย์ คนหนึ่งให้5ตาแลนคนที่2ให้2คนที่3ให้1แล้วก็เดินทางออกไป นานเจ้านายก็เดินทางออกไปนานที่สุดวันหนึ่งเจ้านายกลับมา การเดินทางกลับมาของเจ้านายเจ้านายมา ตรวจสอบบัญชี ตรวจสอบบัญชี ตรวจสอบบัญชีว่าคนที่ได้5เอาไปทำอะไรคนที่ได้2เอาไปทำอะไรคนที่1เอาไปทำอะไร ก็อยากจะแปลความหมาย ของพระวรสารในวันนี้ บุรุษผู้ที่เดินทางไกลนั้นคือใครพี่น้องคือองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้รับใช้ที่ถูกเรียกมารับทรัพย์ ก็คือเรามนุษย์ทุกคน ทรัพย์ ที่บุรุษทางไกล ก็คือพระเจ้าให้นั้น พระวรสารในวันนี้ใช้คำว่าตาแลน ตาลันหรือว่า talent talent คุณพ่ออยากจะแปลว่าพระคุณพระพรความรู้ความสามารถ ที่เราได้รับ ทุกคนได้รับไม่เท่ากัน แต่ว่าไม่มีใครไม่ได้รับ ในพระวรสารบอกว่า ให้ตามความสามารถของแต่ละคน คนที่เป็นลูก ก็ได้รับตาแลนระดับหนึ่งคนที่เป็นพ่อก็ได้รับตาแลนอีกระดับหนึ่ง คนที่เป็นแม่ก็ได้รับตาแลนอีกระดับหนึ่ง คนที่เป็นซิสเตอร์ก็ได้รับตาแลนอีกระดับหนึ่ง คนที่เป็นพระสงฆ์ก็ได้รับตาแลนอีกประเภทหนึ่งอีกแบบหนึ่งอีกจำนวนหนึ่งคนที่เป็นสังฆราชก็ได้รับตาแลน อีกจำนวนหนึ่ง สังฆราชได้รับมากกว่าพระสงฆ์แน่นอน พระสงฆ์อาจจะได้รับมากกว่าซิสเตอร์ ซิสเตอร์ก็จะได้รับมากกว่าครู ครูก็จะได้รับมากกว่านักเรียน พ่อกับแม่ได้รับมากกว่าลูกแน่นอน แต่ทุกคนได้รับ แต่ไม่สำคัญว่าจะได้รับเท่าไหร่ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ทุกคนที่ได้รับพระพรพระคุณ ความรู้ความสามารถนั้น จะต้องนำไปทำให้เกิดประโยชน์ จะต้องไปทำเพื่อ พระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ เราสังเกตว่าเวลาที่เจ้านายกลับมา ก็เปรียบเสมือนเวลาที่พระเจ้าจะมาเรียกเรานี่แหละ วันที่เราตายวันสิ้นพิภพนี่แหละ พระองค์จะตรวจบัญชี คำว่าตรวจบัญชีหมายถึง พระองค์จะถามพระองค์จะดูว่าตลอดระยะเวลาที่เราอยู่ในโลกเนี้ย ซึ่งพระเป็นเจ้าประทานพระคุณพระพรให้กับเราเนี่ย เราใช้พระคุณพระพรความรู้ความสามารถพรสวรรค์ ให้เกิดประโยชน์ อย่างสมเหตุสมผลหรือไม่ คนที่ได้รับ5อาจจะเป็นสังฆราช ก็ทำได้อีก5โอ้พระเป็นเจ้าก็ชมสังฆราช คนที่ได้รับ2อาจจะเป็นพระสงฆ์ ก็อาจจะทำได้2พระองค์ก็จะชมคนที่ได้รับ1ไม่รู้ใครแหละ อาจจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจโอ้ทำไมพระเป็นเจ้าให้ฉันน้อยจังเลยทำไมไม่ให้ฉัน2ทำไมไม่ให้ฉัน5เหมือนกับคนอื่นๆฉันมันด้อยค่าหรือยังไง เกิดความน้อยอกน้อยใจ แล้วก็ไม่ทำอะไร ก็คือเปรียบเสมือนคนที่มีความสามารถนะ แต่เอาไปฝังดินไว้ ในพระวรสารในวันนี้แบ่งคนออกเป็นสองประเภท คือคนที่ใช้พระคุณพระพร กับคนที่เอาพระคุณพระพรไปฝังดินไว้ แต่คุณพ่ออยากจะบอกว่า คนมีสามประเภท พี่น้องตั้งใจฟังว่าพี่น้องอยู่ประเภทไหน คนมีสามประเภท ประเภทหนึ่งก็คือคนขยัน คนขยันแน่นอนชัดเจนเลยวันนี้ คือคนที่ได้รับ5ตะเลน และคนที่ได้รับ2ตะเลน คนที่ได้รับ5ตะเลน และคนที่รับ2ตะเลน คือใช้ความรู้ความสามารถพระคุณพระพร ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จนได้เพิ่มมาอีก5 ตะแลนต์และ2 ตะแลนต์ โอ้ เจ้านายก็คือพระเป็นเจ้าพระองค์จะชมคนเหล่านี้ ชมเราคนที่ขยันหมั่นเพียร คือคนที่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ไม่งอมืองอเท้า คนที่ได้รับ5 ตะแลนต์ก็คือคนที่ได้รับ บทบาทหน้าที่ในการรับผิดชอบที่สูงกว่าคนอื่น ถ้าเขา ทำหน้าที่ของเขาอย่างดี เราถือว่าคนนั้นเป็นคนขยันเป็นคนมีความรับผิดชอบ คนที่ได้รับ2 ตะแลนต์ก็เช่นเดียวกันทำได้อีก2แม้เขาจะไม่ได้ทำถึง5แต่พระเป็นเจ้าก็ชม ชมว่ายังไง เจ้าคนที่ซื่อสัตย์ เจ้าซื่อสัตย์ในสิ่งเล็กน้อย เจ้าจะได้รับผิดชอบ ในสิ่งที่ใหญ่โตขึ้น เพราะฉะนั้นพี่น้องคนขยันใช้ความรู้ความสามารถเพื่อพระเจ้าและเพื่อมนุษย์ คนแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ทุ่มเท เอาจริง คุณพ่อเคยเล่าให้พี่น้องฟังเรื่อง คุณพ่อยอห์นมารีเวียนเน เรียนในบ้านเนน แทบจะไม่จบสติปัญญาไม่ดี แต่ที่สุดเจ้าวัดก็เห็นความศรัทธา ขอสังฆราชให้บวชคนนี้เป็นพระสงฆ์ พอบวชเสร็จ เอาไปไว้ที่ไหน ไปไว้ที่หมู่บ้านที่คนทิ้งวัด ที่ตำบลอาร์ตในประเทศฝรั่งเศส แต่คุณพ่อองค์นี้ก็เอาละนะพระเป็นเจ้าให้สติปัญญาเท่านี้ ก็ไม่เป็นไรเรียนเกือบไม่จบเกือบไม่ได้บวช แต่ว่าพระเป็นเจ้าก็ให้พระพรในเรื่องของอะไร ของความเชื่อความศรัทธา สวดภาวนาพีกรรมเยี่ยมสัตบุรุษฟังแก้บาปวันละ10 ชั่วโมง หมู่บ้านอาร์ตจะเป็นหมู่บ้านศูนย์รวมความบันเทิง สัตบุรุษทิ้งวัดไม่เข้าวัดเลยความเชื่อตกต่ำ แต่ที่สุด คนในตำบลอาร์ตหมู่บ้านอาร์ต ค่อยๆมาแก้บาป ทยอยมาวัด และก็ไม่ใช่เฉพาะคนในหมู่บ้านอาร์ตเท่านั้นที่มาพบคุณพ่อยอห์นมารีเวียนเน คนทั้งฝรั่งเศส คนทั้งยุโรป และคนทั่วโลกก็ไปที่นั่น นี่คือตัวอย่างของคนที่ อาจจะได้รับแค่2 ตะแลนนะ2 ตะแลนแต่เขาทำโอ้โหเกิน2 ตะแลนอีก เห็นไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นไม่ใช่สถานที่ทำให้คนยิ่งใหญ่ แต่คนต่างหากที่ทำให้สถานที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าขยันทุ่มเท ใช้พระคุณพระพรของพระเป็นเจ้า แล้วก็เกิดความหลักแหลม เพราะว่าอะไรคนที่ขยันเนี่ย คนที่ทำบ่อยๆคนที่ไม่งอมืองอเท้า ที่สุดก็จะเกิดความเชี่ยวชาญใช่ไหม เหมือนคนที่ เล่นดนตรีอย่างเงี้ย เล่นทุกวัน วันแรกที่หัดโอ้ยนะคนที่เล่นกีตาร์อย่างเงี้ย นะคอร์ดซีเนี่ยจับง่ายที่สุดแหละโอ้ยจับแล้วจับอีก แต่ว่ายังไง พอฝึกไปฝึกไป อย่าว่าแต่คอร์ดซีเลยคอร์ดที่ยากกว่านี้ไม่ต้องมองเลย เล่นได้หมด เด็กช่วยมีซาว ช่วยมีซาววันแรกเป็นยังไงเงอะเงอะงะงะใช่ไหมพี่น้อง แต่พอช่วยทุกอาทิตย์ เกิดความเชี่ยวชาญ การที่บอกว่าเกิดความเชี่ยวชาญเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงการที่พระเป็นเจ้าเพิ่มพูน ตะแลนให้ เหมือนคนที่ได้รับ5 ตะแลน ทำได้อีก5 ตะแลนเป็น10แล้วพระเป็นเจ้าบอกไอ้คนที่เอาไปฝังดินไว้นะ1 ตะแลนน่ะเอาของเธอนี่แหละมาให้คนที่มี10แล้วเห็นไหมคนที่มีอยู่จะได้รับอีก เพราะว่าเขาขยัน อย่างคุณพ่อเอาสมมติว่าคุณพ่อเนี่ยนะขี้เกียจเทศ โอ้ นะไม่เทศหรอก หน้าที่ของคุณพ่อคือเทศสอนคุณพ่อไม่เทศหรอก ขี้เกียจขี้เกียจเตรียม ขี้เกียจพูด พูดไปก็เท่านั้นแหละ ถ้าคุณพ่อ คิดอย่างนี้แล้วคุณพ่อก็ไม่เทศ ที่สุดพระเป็นเจ้าก็ จะทำให้คุณพ่อเป็นใบ้ Ekachai ฉันให้พรสวรรค์เธอในการเทศในการพูด แล้วเธอขี้เกียจ เธอได้รับตะแลน5 ตะแลนในการเทศนะ แต่เธอขี้เกียจเดี๋ยวฉันรีบคืนเลยต่อไปพ่อ Ekachai ก็จะเทศไม่เป็น แต่ถ้าพ่อ Ekachai รับผิดชอบในการเทศสอน เป็นหน้าที่ เทศทุกอาทิตย์เตรียมทุกอาทิตย์ พระเจ้าก็จะให้พระคุณพระพร ให้เราได้เทศ และให้เราได้เทศ อย่างมีความสุข แต่ไม่ใช่เทศเพราะความคิดของเรา ปากของเรานั้นเป็นเครื่องมือของพระเจ้า อันนี้คือคนที่ขยันคนที่ได้รับ5 ตะแลนคนที่ได้รับ2 ตะแลนและไปทำเพิ่มอีก1 เท่าตัว คนประเภทที่สอง คือคนขี้เกียจ คนขี้เกียจในพระวรสารวันนี้คือใครคือคนที่ได้รับ1 ตะเลนต์ โอ้ย น้อยอกน้อยใจ เจ้านายมองยังไงเนี่ยนะ คนที่1ได้5คนที่2ได้2แล้วฉันน่ะเป็นใคร ฉันมันด้อยกว่าคนอื่นเหรอให้ฉัน1 ตะเลนต์ แล้วก็เอาเงินไปฝังดินไว้ เอาเงินไปฝังดินไว้มันหมายถึงอะไรพี่น้องหมายถึงคนที่ไม่ใช้ความรู้ความสามารถ ที่มีอยู่ ในการทำหน้าที่ของตัวเอง คนแบบนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่เจริญนะ คนแบบนี้อยู่ที่ไหนนอกจากไม่เจริญแล้วถ่วงความเจริญเขาอีกนะ อยู่แล้วหนักแผ่นดิน แล้วคนแบบนี้มักจะบอกว่าอะไรมักจะบอกว่าโอ้ย ที่ผ่านมาเขาก็อยู่กันได้จะไปทำอะไรอีก จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรอยู่แบบนี้แหละ นี่พวกขี้เกียจ แล้วก็เอา พระคุณพระพรไปฝังดินไว้คือไม่ใช้ ไม่ใช้ให้เกิดประโยชน์ พอนายกลับมานายถามเอ้า ไหนล่ะ โทษนายอีกนะบอกว่านายเป็นคนเข้มงวดอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นฉันไม่ทำหรอก ใช่ไหม คนแบบนี้ ก็จะตรงข้ามกับ ภรรยา ที่อยู่ในหนังสือสุภาษิตที่บอกว่า เธอเป็นคนขยันมือปั่นได้อะไรต่างๆเห็นไหมครับพี่น้องเชื่อว่าพี่น้องนั้นไม่อยากเป็นคนแบบนี้ นะแล้วก็ไม่อยากให้พี่น้องเป็นคนแบบนี้ ถ้าพี่น้องได้พระคุณพระพรอะไรต่างๆนะ พี่น้องใช้เต็มที่เลย แล้วพระเจ้าจะเพิ่มพูนให้ คนสุดท้าย ที่คุณพ่อเองยกมา ซึ่งในพระวรสารไม่มี คนแรกคือคนขยัน ได้เท่าไหร่ไปทำเพิ่ม ได้อีกเท่าตัว คนที่สองก็คือคนขี้เกียจ ได้เท่าไหร่ไม่ใช้เอาไปฝังดินไว้ ส่วนคนที่สามพี่น้องลองทายดูว่าคือคนอะไร คือคนขี้โกง คนขี้โกงคือคนแบบไหนพี่น้อง คนขี้โกงก็คือคนที่มีพระคุณพระพรพระหรรษทาน มีความเฉลียวฉลาด แต่ใช้พระคุณพระพรความเฉลียวฉลาดความรู้ความสามารถนั้น ในการแสวงหาผลประโยชน์สำหรับตัวเองและพวกพ้อง พี่น้องเห็นผู้นำ เห็นนักการเมืองที่ไม่ดี พอไปอยู่ในตำแหน่งแล้ว ก็ใช้อำนาจหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์ ทั้งผู้นำทางด้านการเมืองและผู้นำทางด้านศาสนา ใช้อำนาจหน้าที่ในการแสวงหาผลประโยชน์ นี่คือการใช้ตาเลนต์ของพระเป็นเจ้าในทางที่ไม่ถูก คุณพ่อเคยบอกว่าอำนาจคือสิ่งที่บั่นทอนความดีได้เร็วที่สุด เพราะฉะนั้นคนที่มีอำนาจอย่าใช้อำนาจในการแสวงหาผลประโยชน์ อย่าใช้อำนาจในการเหยียบหัวคนอื่น อย่าใช้อำนาจในการเบียดเบียนคนอื่น ประการที่สองต่อมา ก็คือ คนที่ บางทีก็ ใช้อำนาจนั้น ใช้หน้าที่ ในการที่จะ ทำลาย บางคนนอกจากไม่สร้างแล้วยังทำลายนะ ยังทำลาย บางที บรรพบุรุษมอบ มรดกดีๆ หรือว่าคนก่อนๆเขาทำอะไรดีๆเอาไว้ ฉันมา ฉันไม่ชอบใจ ฉันทุบฉันทำลายฉันล้มล้าง และฉันก็ไปสร้างอะไรไม่รู้ขึ้นมาใหม่ อันนี้คือคนพาล อันนี้คือคนอะไรคนขี้โกง เพราะนั้นพี่น้องที่รักจึงอยากจะฝากพี่น้อง คุณพ่อเองก็ต้องฝากคุณพ่อด้วย ว่าคุณพ่อเอ๊ะ อยู่ในคนขยัน หรืออยู่ในคนขี้เกียจ หรืออยู่ในประเภทคนขี้โกง นะ เพราะฉะนั้นเรา อย่า เอาพระคุณพระพรของพระเป็นเจ้า ไปฝังดินไว้เพราะว่าเราจะเป็นคนขี้เกียจ เราอย่าใช้พระคุณพระพรของพระเป็นเจ้าในการแสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเองและพวกพ้อง เราจะเป็นคนขี้โกง แต่ให้เราเป็นคนที่ใช้พระคุณพระพรของพระเป็นเจ้า เหมือนคนที่ได้รับ5 ตะเลนต์และ2 ตะเลนต์ทำเพิ่มขึ้นอีก นั่นเราจะได้ชื่อว่าเป็นคนที่ขยัน อย่าเป็นคนขี้เกียจ อย่าเป็นคนขี้โกง แต่จงเป็นคนขยัน ใช้ตะเลนต์ให้เกิดประโยชน์ เพื่อรับใช้พระเจ้าและเพื่อนมนุษย์ แล้วพระเป็นเจ้าพระองค์จะเพิ่มตะเลนต์ เพิ่มความรู้ความสามารถความหลักแหลมให้กับเราเหมือนที่พระองค์เพิ่มให้กับคนที่ได้รับ5 ตะเลนต์ และพระองค์บอกว่า คนที่ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อย พระองค์จะมอบให้เขารับผิดชอบในเรื่องที่ใหญ่โต ขอพระเป็นเจ้าอำนวยพร เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต อาเมน
พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจ พระองค์ทำทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่างให้มีความหมาย ทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็น ของพระองค์